بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาความจำเริญใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ช่วงเวลาฟะซักกิร ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบกันอีกนะครับ ซึ่งรายการฟะซักกิรเนี่ยก็เป็นรายการหนึ่งที่ ในความปรารถนานะครับที่จะได้นำเอาเรื่องราวการนะซีฮัตตักเตือนซึ่งกันและกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งเตือนผู้พูดนะครับและพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน ให้เรานั้นจงพยายามใช้ชีวิตบนดุนยาของเราที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้มานั้นเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วย การปฏิบัตินะครับในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งใช้แล้วก็พยายามออกห่างจากทุกสิ่งที่เป็นข้อห้าม พี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับ ในชีวิตของเราเนี่ยนะครับเราก็คงจะ ไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ว่ามันจะมีอยู่4เรื่องราวนะครับที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา บางครั้งความสุขผ่านเข้ามาความทุกข์นะครับผ่านเข้ามาบางครั้ง ชีวิตของเราก็อาจจะมีสิ่งที่เป็นความผิดพลาดการกระทำความผิดและเราก็มีโอกาสทำสิ่งที่เป็นความดีงามเพราะฉะนั้นฟะซักกิรวันนี้ก็จึงอยากจะได้นำเอา สิ่งที่จะเป็นเรื่องราวที่ทำให้เรานั้นได้รับสิ่งที่เป็นความผาสุกในชีวิตเมื่อเราได้ประสบใน4อย่างที่ผ่านเข้ามา หน้าที่ของเรานั้นควรจะทำอะไรบ้างนะครับเพื่อเรานั้นจะได้เก็บเกี่ยวในสิ่งที่เป็นความดีงามและเราจะได้หลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นความผิดพลาด ประการที่หนึ่งพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เมื่อเราได้รับสิ่งที่เป็นอันเนียมะห์นั่นคือความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเรา ตะฮตายุนะครับอิลาชุกริน เมื่อเราได้รับสิ่งที่เป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินนะครับความสำเร็จในชีวิตร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์การมีครอบครัวที่ดีมีภรรยาที่ดีมีลูกที่ดีมีเพื่อนบ้านที่ดีมีภาณะต่างๆที่เราสามารถใช้ในการดำเนินชีวิตได้ สิ่งที่ต้องการก็คือให้เรานั้นได้ทำการชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งอายะหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่น้องนะครับในหลายๆครั้งก็คืออายะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้เรียกร้องกับเราว่าละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุมหากว่าสู่เจ้านั้นทำการขอบคุณต่อพระองค์ในสิ่งที่เป็นความโปรดปรานที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเพิ่มพูนให้กับเราในสิ่งที่เป็นเนียมะห์ที่เกิดขึ้นกับเรา ประการที่สองนะครับที่จะต้องผ่านเข้ามาในชีวิตของเราทุกคนนั่นก็คืออัลบาละบททดสอบ เมื่อใดที่เราถูกทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้องยะฮตายุอิลาซอบริน บททดสอบที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะครับไม่ว่าบททดสอบนั้นอาจจะเกิดกับตัวของเราเองหรืออาจจะเกิดกับคนในครอบครัวของเราหรืออาจจะเกิดกับสิ่งที่อยู่ในรอบตัวของเราที่เรามีความผูกพันอยู่ซึ่งบททดสอบนั้นอาจทำให้เรานั้นต้องมีความรู้สึกเสียใจมีความรู้สึกท้อแท้มีความรู้สึกหมดหวังบ้าง สิ่งต่างเหล่านี้ครับต้องการให้เรานั้นมีความซอบัตอดทนดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เรียกร้องบรรดาผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลายว่ายาอายุอัลลซีนาอามานุสตะอีนูบิศศอบริวัศศอลาห์ โอบรรดาผู้ที่มีอีหม่านแล้วทั้งหลาย จงอาศัยหรือความขอความช่วยเหลือขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์บิศศอบริวัศศอลาห์อดทนและยืนหยัดอยู่บนการละหมาด หันพี่น้องครับเมื่อเราถูกทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดบรรดาผู้ศรัทธาต้องน้อมรับในสิ่งที่เป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ในสิ่งแรกก่อนน้อมรับพึงพอใจว่านี่คือการกำหนดของอัลลอฮ์ อันที่สองก็สบัดอดทน อันที่สามก็ลองสำรวจตรวจสอบว่าในชีวิตของเราเนี่ยเรามีสิ่งใดไหมที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จึงเตือนเราทดสอบเราให้เราย้อนกลับมาเพื่อเป็นผู้ที่ศรัทธาที่สมบูรณ์ถ้าหากว่าเราไม่มีสิ่งใดที่เป็นข้อผิดพลาด แน่นอนครับอัลลอฮ์ตะอาลาก็กำลังจะลบล้างสิ่งที่เป็นความผิดบาปให้กับเราก็ได้หรืออีกนัยยะหนึ่งอัลลอฮ์ตะอาลาก็ต้องการที่จะให้หัวใจของเรานั้นเป็นหัวใจที่มีอีหม่านที่สมบูรณ์มากขึ้น เช่นตัวอย่างบรรดาอัมบียะต่างๆซึ่งพวกท่านเหล่านั้นเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักแต่ในขณะเดียวกันบททดสอบต่างๆก็ถูกทดสอบให้แก่บรรดานบีบรรดารอซูล ให้เห็นถึงว่าผู้คนเหล่านั้นเขาก็ยังมีความอดทนแล้วก็ได้ผ่านบททดสอบจนกระทั่งก้าวไปสู่ผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลารักอย่างเช่นท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ถูกทดสอบด้วยกับการให้เชือดลูกบ้างถูกทดสอบโยนไปในกองไฟบ้างแต่ท่านก็สามารถผ่านบททดสอบนี้จนกระทั่งได้รับฉายาว่าคอลีลุลลอฮ์ เรื่องที่สามพี่น้องครับที่มันจะผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานั่นคืออัลซัมบความผิดบาปที่ผ่านเข้ามา เมื่อมีความผิดทำอย่างไรครับยะฮตายุอิลาอิสติกฟาร ทุกคนนะครับทุกคนที่เป็นลูกหลานของท่านนบีอาดัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันว่าทุกคนที่เป็นลูกหลานของนบีอาดัมนั้นล้วนแล้วแต่มีพื้นฐานของความผิดพลาดกันทุกๆคนส่วนว่าใครจะมีความผิดพลาดมากน้อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ละคน แต่เมื่อใดที่มีความผิดพลาดแล้วสิ่งที่เราต้องรีบทำคืออิสติกฟาร์นั่นคือขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และประการที่4นะครับนั่นคืออัลบิรความดีงาม เมื่อใดที่เราได้มีโอกาสทำความดีเช่นทำการละหมาดทำการถือศีลอดทำการบริจาคทานหรือทำการช่วยเหลือบรรดาคนยากจนคนยากไร้ต่างๆยะฮตายุอิลาอิคลาส ก็ต้องการความบริสุทธิ์ใจ ฉะนั้นเมื่อเราทำความดีเราก็ต้องพยายามทำให้ใจของเรานั้นมีความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงไม่ได้ทำความดีละหมาดบริจาคหรือช่วยเหลือบรรดาคนต่างๆนั้นด้วยหวังผลรางวัลบนดุนยาฉะนั้นพี่น้องครับใน4เรื่องเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนต้องผ่านเข้ามาในชีวิตทุกคนฉะนั้นวันนี้ก็จึงอยากจะบอกกับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าผู้ใดที่เมื่อความดีงามผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาเป็นความโปรดปรานเขาก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ เมื่อใดที่เขาถูกทดสอบเขาก็อดทนเมื่อใดที่เขาทำความผิดเขาจงรีบสำนึกความผิดและขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อใดที่เขาได้มีโอกาสทำความดีก็จงให้ความดีของเขาที่ทำนั้นมีความบริสุทธิ์ใจจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงมีคำพูดหนึ่งบอกว่าฟะมัน ชะกะรอซอบะรออิสตัฆฟะรออัคลอซ นาละอัสซะอาดะห์ ผู้ใดที่เขาสามารถที่จะขอบคุณอัลลอฮ์ อดทนขออภัยโทษและทำให้ความดีของเขาเป็นความดีที่มีความบริสุทธิ์ใจแล้วนาลัสซะอาดะห์ชีวิตของเขาได้รับความผาสุกแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวฟะซักกิรในวันนี้คงเป็นข้อคิดข้อเตือนใจผมและพี่น้องผู้ศรัทธาให้พวกเรานั้นพยายามดำเนินใน4ประการที่ผ่านเข้ามาในชีวิตให้เราดำเนินในสิ่งที่อิสลามต้องการให้เป็นไปตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาอยากจะให้เรานั้นได้ใช้ชีวิตบนดุนยานี้เป็นชีวิตในการเก็บเกี่ยวเสบียงแห่งความดีงามนั่นคือประมวลรวมไว้ซึ่งความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั่นคืออัตตักวาเป็นเสบียงที่ดียิ่งซึ่งอยากจะฝากพี่น้องในท้ายของบทที่เราจะพูดคุยในวันนี้ว่าวะตะซาวะดูฟะอินนัลคอยรัซซาตอัตตักวาจงสะสมเสบียงเถิดไม่มีเสบียงอะไรที่จะดีไปกว่าเสบียงแห่งความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์